สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียดกับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอาพระหลวงพ่อทวด รุ่นหลังยันต์เกราะเพชรเนื้อว่านแดงออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ของวัดห้วยมงคลนำมาได้ดูได้ชมนะครับ ลักษณะรายละเอียดมิติของพิมพ์พระนะครับ สังเกตที่องค์พระก็จะมองเห็น ลักษณะมวลสารเนื้อว่านเป็นเม็ดเป็นก้อนชัดเจนนะครับ ความหนาของพิมพ์พระก็จะมองเห็นเศียรขององค์พระมีลักษณะ มนกลมนะครับ หน้าผากโหนกนูนก็จะมองเห็นร่องลึกที่หน้าผากชัดเจนนะครับ ตาทั้งสองข้างเป็นหลุมเป็นร่องลึกจมูกสูงหนาโหนกแก้มสูงมนก็จะมองเห็นลักษณะมิติความหนาของริมฝีปากบนแล้วก็ริมฝีปากล่างครับ ลักษณะของร่องปากนะครับ ลักษณะมิติของปลายคาง ลักษณะมิติของใบหูด้านซ้ายแล้วก็ใบหูด้านขวาขององค์พระนะครับ ที่บริเวณไหล่ทั้งสองข้างก็จะมองเห็นลักษณะของไหล่ขวาโค้งมนต้นแขนขวาหนานุ่นมนนะฮะ ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังกติ มีลักษณะเป็นสันนานูนนะครับพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึง บริเวณหน้าท้องหนุนฝ่ามือนะฮะสังเกตสังกติมีลักษณะเป็นสันนานูนชัดเจนนะฮะ มวลสารเนื้อว่านเป็นเม็ดเป็นก้อนชัดเจนครับ ลักษณะของไหล่ซ้ายโค้งมนก็จะมองเห็นมิติของต้นแขนซ้ายแล้วก็ข้อศอกซ้ายนะครับ มองจากด้านบนเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นลักษณะมิติของท่อนแขนขวาแล้วก็ท่อนแขนซ้ายฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้ายนะครับ ฝ่าเท้าซ้ายมีลักษณะ หนานูนแล้วก็มิติของฝ่าเท้าขวาหนานูนชัดเจนนะครับ ลักษณะของเข่าซ้ายหนานูนมนแล้วก็ลักษณะมิติของเข่าขวาหนานูนมนนะครับ ความคมชัดละเอียดมิติของพิมพ์พระ ประกายที่เกิดขึ้นเวลาที่ แสงกระทบกับองค์พระ ประกายระยิบระยับก็ดู แล้วก็ทำให้เพลินนะครับไปกับรายละเอียดมิติของ พิมพ์พระแล้วก็มวลสารเนื้อว่านต่างๆนะครับ สำหรับ เนื้อว่านแต่ละเนื้อก็มีเสน่ห์ไม่เหมือนกันนะความชื่นชอบของแต่ละท่านก็จะแตกต่างกันนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดมิติ ความคมชัดของ พิมพ์พระนะครับ แต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดมิติของพิมพ์พระแตกต่างกันนะครับ ลักษณะของฐานขององค์พระนะครับ ก็จะมองเห็นลักษณะร่องลึกของร่องบัวแล้วก็มิติความหนาของกลีบบัวแต่ละกลีบนะครับสำหรับ ฐานบัวความบัวงายนะครับ ดูไปก็เพลินไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ ที่ฐานขององค์พระก็ รายละเอียดที่ใต้ฐานขององค์พระนะครับ ก็จะเป็น รายละเอียดนะครับที่ ด้านหน้าขององค์พระนะครับ มองจากด้านข้างก็จะมองเห็นมิติความหนาของ พิมพ์พระแล้วก็รายละเอียดที่บริเวณขอบด้านข้างขององค์พระนะครับ มวลสารเนื้อว่าน ผงแร่ต่างๆครับที่นำมาจะสร้างเป็นองค์พระ ดูไปก็เพลินไปนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะที่ใต้ฐานขององค์พระนะครับ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สวยงามมากครับ ที่ด้านหลังขององค์พระนะครับ ก็จะมี ยันเกราะเพชรฮะ ความคมชัดของยันเกราะเพชร ที่ใต้ตาหลังยันก็จะมีตัวอักษรระบุครับ ยันเกราะเพชรนะครับที่ใต้ตาหลังยันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ด้านหลังขององค์พระ มองจากด้านข้างก็จะมองเห็นมิติความหนานะครับ ที่ด้านหลังขององค์พระ ลักษณะหนานูนบางท่านก็จะเรียกว่าเป็น พิมพ์หลังเต่านะฮะ ก็จะเป็น เนื้อว่านแดงครับ เนื้อเดิมๆนะครับ ในวันนี้ก็ จะนำพาทุกท่านเข้าไปดูไปชมอีก สององค์นะครับ อีกองค์หนึ่งก็จะมีการ ลงทองไว้ที่องค์พระนะครับ ความสว่างประกายที่เกิดขึ้นก็เพิ่มเสน่ห์ให้กับองค์พระนะครับ สำหรับพระรุ่นนี้ก็มีทั้งแบบลงทองแล้วก็ไม่ลงทองนะครับ องค์นี้ลงทองไว้ที่ด้านหน้าขององค์พระนะครับ ด้านหลัง ไม่ได้ลงทองนะฮะ ความคมชัดประกายที่เกิดขึ้นนะ สังเกต ลักษณะของตัวอักษรนะครับ ยันเกราะเพชร ก็เป็น องค์ที่ด้านหน้าลงทองนะครับ อีกองค์หนึ่งครับ พิมพ์เดียวกันฮะ แต่ว่า มีการลงทองไว้ที่ด้านหน้าขององค์พระนะครับ ประกายที่เกิดขึ้นดูแล้วก็เพลินนะครับ องค์นี้ก็จะมีการลงทองไว้ที่ด้านหลังขององค์พระนะครับ สังเกตฮะ ความคมชัดลักษณะ รายละเอียดของตารางยันแล้วก็ตัวอักษรนะครับ ยันเกราะเพชรที่ใต้ตารางยันนะครับ สำหรับยันเกราะเพชรก็เป็น ยันที่ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคท่านใช้นะครับ ท่านพระอาจารย์ไพโรจน์ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ ก็เป็นการ ถ่ายทอดนะครับวิชาจาก พระอาจารย์มาสู่ลูกศิษย์จากลูกศิษย์ ลงสู่วัตถุมงคลนะฮะ เป็นยันที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับสำหรับยันเกราะเพชรนะครับ ดูแล้วก็เพลินนะครับกับรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับมวลสารเนื้อว่านประกายที่เกิดขึ้นดูแล้วก็เพลินนะครับ ความคมชัดลักษณะของ พิมพ์พระนะครับ ในวันนี้ผมก็ นำพาทุกท่านกลับมาดู มาชมพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ หลวงพ่อทวดรุ่นหลังยันต์เกาะเพชรเนื้อว่านแดงออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ดของวัดห้วยมงคลนะครับ ขอนำเอาทั้งสามแบบให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับ ทั้งแบบที่เป็นเนื้อเดิมนะครับยังไม่มีการลงทองแล้วก็ มีการลงทองที่ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของ องค์พระนะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็คลายเครียดนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมดูแล้ว ชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วมีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วมีคอมเมนต์มีคำติชมก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับก็จะได้นำทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมไป พัฒนาคลิปต่อๆไปดีขึ้นเพื่อที่เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมลาไปแล้วครับสวัสดีครับ